น้องวิเจวันนี้หลามาเกี่ยวข้าวนะคะ
ไม่ได้ยินเลยค่ะเอาใหม่หันหน้าสิ
สวัสดีค่ะวันนี้หลามา
ตากข้าว
เกี่ยวข้าวนะคะ
ตากข้าวสวัสดีค่ะวันนี้ล่ะมาตากข้าวเป็นเพื่อนแม่นะคะ มาตากข้าวกันค่ะ นี่ค่ะข้าวเราไหนลูกข้าวเรา หนู นี่ค่ะข้าวอีหล่า นี่ค่ะข้าวอีหล่าค่ะพรุ่งนี้ก็เก็บแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็เก็บกันแล้วค่ะตากได้สองวันสามวัน มันหนานิดนึงวันนี้เริ่มเก็บแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็เก็บข้าวกระสอบขึ้นยุ้งแล้วค่ะ
แม่มาเร็ว แม่มาเร็ว
หลายคนนะคะตากรวมกันของหลายเจ้าค่ะ ที่ส่วนรวมใครมาจองก่อนก็ได้ตากที่
แม่สาเราอยู่ไหนแม่
ที่ตัวเองชอบค่ะ
แม่สาเราอยู่ไหน
สารเราอยู่กับยะสมถามยะสม อันนั้นก็เป็นย่าของน้องปีใหม่อีกคนนะคะกำลังเตะข้าวอยู่หนุนขยันมากเลยดูสิคะโหเก่งจังเลยค่ะ <laughs> เก่งจังเลยค่ะคุณย่า
แม่ยังไม่มาหนูเลย
คุณย่า มองกล้องสีถ่ายลง YouTube หน่อยนะอย่าฟ้องร้องจับนะคะคุณย่า คุณย่าจะได้ออกทีวีทั่วโลกนะคะ
มาเลยมาเลยไม่มีใครไม่มีใครช่วยนะคะ
<laughs>
คุณหนูมาช่วยย่าหน่อยสิคะ คนสวย
เอาใจช่วยค่ะคุณย่าเป็นกำลังใจนะคะ คุณย่าค่ะ สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะชาวนาแดดไม่กลัวตายค่ะสู้ๆค่ะ อันนี้ของยีหลาเองค่ะนี่ค่ะ แฟนคลับตับแข็งมาทำไว้ค่ะพรุ่งนี้ก็เก็บแล้ว
ทำไมหญ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้เป็นกองนี่
นี่คือของยีหลาเอง
นี่คืออะไร
อันนั้นอันนั้นของย่าการกำลังกอกแสงแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้คุณย่าของน้องปีใหม่ ปีใหม่มีย่าหลายคนค่ะตระกูลใหญ่
ตากูใหญ่
ย่าเก่งมาก โสดค่ะย่าโสดเก่งแข็งแรง
แม่
<laughs> ไอ้ล่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวชมคลิปขึ้นยุ้งนะคะสวัสดีค่ะ
เด็ดแล้ว